น้ำมา อุ้ย
มาถึงรีสอร์ทนะคะ ก็ไม่ชักช้าอยู่ใยนะคะ ถ่ายรูปเล่นน้ำกันก่อนเลย ว่ายน้ำเสร็จก็อาบน้ำสระผมนะคะ กินขนมที่ซื้อมาแล้วก็ดื่มอะไรนิดหน่อยก็นอน Good morning นะคะ เช้าวันที่2 ตื่นเช้ามาถ่ายรูปเล่นนะคะ เล่นน้ำนิดหน่อย
เล่นน้ำเอามือตบน้ำ
และนั่นค่ะ ทำคอนเทนต์วนไป
ถ่ายหันหลังจะหลังไป
แป๊บนึง
ถ่ายจากผมหนูไป
ใกล้ปะ
อุ้ยอะไรบาด เนี่ย
ไปเตะน้ำสัก3 ทีดิ
ปลาปักเป้าอ่ะ
ฮะ วิ่ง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 
ได้ทานข้าวเช้าแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็หอยหลอด
กินหอยหลอดครั้งแรกนะคะ คั่ว หอย
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
เหมือนหอย
ไม่เคยกิน
อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาแวะคาเฟ่กันนะคะ ชื่อร้าน 25 Monday ค่ะ ทำคอนเทนต์นิดหน่อย ถ่ายแบบให้กับร้านแอร์อินนะคะ 1 ชุดแล้วก็กลับเลย ระหว่างทางก็ search ที่เที่ยวได้อีกที่หนึ่งนะคะ
เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ระเบียงนาค่ะ
ที่นี่ก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีโฮมสเตย์ให้เราสามารถพักที่นี่ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย
อุ้ยสบาย เราก็ไปสวนนะคะสวน นี่ก็คือใบกรูดนะคะ ใบมะกรูด
ลูกล่ะ
ใบมะกรูดนะคะ
ลูกยังไม่เกิด
แล้วก็อันนี้ก็คือกล้วยค่ะ เห็นปะกล้วย นะคะ อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นไม้ค่ะ มะกรูดนะคะมะกรูด เราจะพาเธอไปพบกับนา อุ๊ยตากล้องตก เราไปพบกับนากันนะคะ
อืม
ต้นอะไรนะ ดอกแคร
ต้นไม้
ดอกแครแต่เราก็แคร์นะ
ไม่
อะไร อยู่ถ่ายรูปตรงไหนดี และนี่ก็คือ อะไรคะ
เขายักษ์นอน
เบียงนาเขายักษ์นอน ไหนยักษ์
ไม่รู้ ตอนนี้ร้อนมาก
นี่ไงเขายักษ์นอน
ถ่ายรูปเสร็จก็ต้องกลับกรุงเทพนะคะ ให้ทันเคอร์ฟิว ลากันแล้วนะคะ บ๊ายบาย